Don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องวรวิทย์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมก็จะมาแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมทำตามทำตามกติกาด้วยนะครับผมกติกาผมก็จะขึ้นอยู่ด้านซ้ายมุมล่างของของคลิปนะครับ ก็ ไปดูที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมไป อันนี้น่าจะเป็นกับเกี่ยวกับสุ่มชุดนะครับผมชุดไททันนะครับผมชุดเอเลนนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนี่คือของรางวัลนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็นี่ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็ใช้กระดูกห้า ใช้กระดูกไททันห้าอันนะครับผมถึงจะแบบอืมเพิ่มโอกาสแจ็คพอตสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็ใช้กระดูกไททันหนึ่ง หนึ่งนะครับผมน่าจะออกน้อยอยู่นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผมคนดู อันนี้ก็ เป็นพวกขวดเอสอะไรนี่แหละนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผม เพื่อนผมประมาณสี่ครั้งได้ ice wall นะครับผมนี่นะครับ ice wall ก็จะประมาณรูปประมาณนี้นะครับ เป็น ice wall แบบของไอ้นี่นะครับผมไฮยาโตะนะครับ แล้วก็ไปดูที่ซุปตาสายโหดกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมสหารสามสิบสามสิบตัวได้นี่นะครับผมได้ระเบิดนะครับ แล้วก็อันนี้ได้กล่องสุ่มนะครับผมห้าห้าตัวนะครับผมแล้วก็สหารสิบตัวก็ได้รูปโปรไฟล์นะครับผมไปดูคู่หูใหม่กันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะสุ่มจากตู้ อี โว นะครับผมมันมาจากมันมาจากตู้ลัคกี้นะครับผมไม่ใช่ตู้ อี โว นะครับผม นี่นะครับได้เหรียญก็มาแลกนี่ได้นะครับหรือแบบใครที่แบบไม่ได้เหรียญก็อืมได้ตัวละครเออได้คู่หูไปนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้ถือได้ในล็อบบี้นะครับผมอันนี้ถือได้นะครับผมแล้วก็กระทะก็กลับมานะครับผม ice wall ก็ ก็เป็นพวกของเก่าแหละนะครับผม ชุดก็ได้อยู่นะครับ นี่นะผมเทอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบกล่องสุ่มยี่สิบห้าเพชรนะครับผม อันนี้ชุดซุปตาเหมือนกันนะครับผมกล่องยี่สิบห้าเพชรเหมือนกันนะครับผม สะสมเหรียญมาแลกนะครับอันนี้ก็เท่อยู่นะผมได้อยู่ ยีด เอ็ม ที พี นี่ครับผมอันนี้ก็ชุดนะครับชุดนี้ก็เท่นะครับผม วิกวิกตอเรียนนะครับวิกตอเรียนเหรอครับเออน่าจะประมาณนั่นแหละ อันนี้ก็ ice wall นะผม ice wall เอ็ม ที พี นะครับ อันนี้ก็ชุดนะครับผมสูทดำนะครับผมเท่นะครับผมผมว่าเท่นะ แต่ผมไม่มีอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบกล่องศพนะครับผม ประมาณนี้แหละอันนี้ก็กระเป๋านะครับอันนี้สเก็ตนะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับผมกิจกรรมที่เข้ามานะครับผมแล้วก็ไปดูต่อที่ Lucky Royale กันเลยนะครับว่าอะไรเข้ามาบ้างเนาะ ก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เข้ามานะครับผม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง น่าจะเข้ามากับเหมือนกับชุดไอ้นี่อ่ะอันนี้น่าจะเหมือนชุดที่แบบเข้ามา ซีซั่นเมื่อกี้หรือเปล่า เนี่ยครับผมน่าจะมากับนี่นะครับผม ไปดูกันนะครับผมว่ามีค่าสถานะปืนนะครับผม อันนี้ก็ damage หนึ่งอัตราการยิงสองนะครับผมอันนี้ก็ damage สองระยะหนึ่งนะครับผมใครที่แบบสายแบบ damage นะครับผมสายอัดตัวอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบสายลั่นเร็วนะผมก็จัดไอ้นี่เลยนะครับผม อันนี้ก็สายแบบเออลั่นเร็วๆหน่อยก็จัดเลยนะครับอัตราการยิงสองนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบแบบเจาะเกราะนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผมแม่นยำหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ระยะนะครับผมใครแบบชอบยิงไกลๆนะครับผม ก็ระยะเอานี้เลยนะครับผมระยะสองนะครับเจาะเกราะหนึ่งนะครับผม น่าจะมากับไอ้นี่แหละนะครับผมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ วันนี้เลยนะครับผมผมแนะนำก็ใครแบบสายยิงหัวนะครับผมลั่นเร็วๆเนาะก็นี่เลยนะครับ โอเคผมก็ไปดูที่ เอ็ม พี สี่สิบ กันนะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ น่าจะไปวันนี้แหละนะครับผมผมก็ไม่ได้นะครับผมกิจกรรมนี้เนาะผมไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ก็ไปดูที่ตู้ไททันกันเลยนะครับผมชุดไททันกันเลยนะครับ นี่นะผมอันนี้คือชุดผู้ชายนะครับผมนี่นะครับผมประมาณนี้แหละนะครับ นี่คือทรงผมนะครับผมโอ้โหที่โคตรเท่เลยนะครับรองเท้านะครับผม นี่โอ้โหนี่ครับผมกางเกงแบบเหมือนสายไฮไลท์นะผมผมก็ชอบนะคนที่แบบเป็นสายไฮไลท์ก็คงจะชอบแหละนะครับผม นี่นะครับผมชุดก็น่าตอนที่แบบเข้ามาก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละผมเข้าไปห้องเพื่อนอ่ะเพื่อนเชิญไปอ่ะ วันนี้แหละนะครับผม แล้วก็มีลาย paint นะครับผม ลาย paint ปีศาจนะครับแล้วก็ไอวอลนะครับผมป่านนี้แหละนะครับคุณดูก็ไม่มีอะไรมากนะผมกิจกรรมเนาะก็ช่วงนี้ก็มีแต่กิจกรรมไททันหน่อยนะครับผมก็ Free Fire ซื้อลิขสิทธิ์ไททันมานะครับผมก็ก็ต้องใช้แหละเนาะ <laughs> ก็อันนี้ดิอันนี้ก็เป็นแบบ เออไททันนะครับผมเนี่ยข้างหลังนี้นะครับผมพื้นหลังเนาะก็โอเคผมก็ใครที่อยากได้เพชรไปฟรีๆแล้วไปสุ่มกิจกรรมไททันอะไรแบบนี้ครับผมชุดไททันอะไรแบบนี้ครับผมก็ทำตามกติกา ด้านมุมข้างล่าง มุมข้างล่างด้านซ้ายนะครับผมก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากได้เพชรไปฟรีๆเนาะใครอยากได้ไปเติมชุดอะไรแบบนี้นะครับผมก็ทำตามกติกาไว้ด้วยนะครับผมโอเคผมรักคนดูทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมหมั่นลงคลิปลง แล้วก็หมั่น stream นะผมก็ รักคนดูทุกคนนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ
So come and fuck my life up, baby, fuck my life up. Come and fuck my life up, baby, fuck my life up. Come and fuck my life.